กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับ บ่าวจันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้เนาะกับบรรยากาศแบบ ค่ำๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยก็ประมาณ5 โมงแลงแล้วตอนนี้เนาะ ก็สิเดินทางเข้าไปบ้าน ดงหมักแง้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก็มานำกันสองคนครับบ่าวเตียงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเนาะ
โดย ก็
เออ
สิเข้าไปหาครอบครัวของเอ้ยแตวอีกรอบหนึงมื้อนี้เนาะ
แม่
ก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากการช่วยเหลือเข้ามาทางช่องของบ่าวจันอีกรอบหนึงมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็ให้บ่าวจันนี่ซื้อข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขนมนมเนยนี่แหละไปเยี่ยมไปยามลูกเพิ่นอีกรอบหนึงว่าซั่นเนาะ ก็มากันสองคนพอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็นี่ก็ทางเข้าบ้านเพิ่นเนาะ ก็ทางก็สิยากแน่พี่น้องในช่วงนี้ <laughs> ช่วงหน้าฝนเนาะ
ใครแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะ
โดย
แต่ฝนตกนี่ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยแถวนี้รถคา
แม่น ถือว่าบ่เตียงก็มาจักมื้อแล้วบ่เตียง
หืม
มาหาครอบครัวไอ้แตวเพิ่นนี่
ค่าเราเสียนี่บ่
แม่นอันล่าสุดนี่นะ
ล่าสุดนี่ก็ได้แล้ว3มื้อแล้วเป็นพี่น้องเอ้ย 2-3มื้อประมาณนี้แหละ
โอ้ประมาณ 2-3 มื้อผ่านมานี่แหละเนาะ ก็พากันแวะเวียนเข้ามาเรื่อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนกันผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเนาะ
แม่นเพราะว่าก็มีหลายท่านให้ความ ช่วยเหลือเนาะความกรุณาช่วยเหลือเข้ามาพี่น้องก็เลยโอ้ยเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ ที่ เมตตาครอบครัวของเอ้ยแตวเพิ่นเนาะเบิ่งแยงเพิ่นช่วยกันพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ก็ สำหรับครอบครัวเพิ่นก็ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีพื้นมีไฟได้บัดนี้ก็เตียงเอ้ย
อืม
มีไฟใช้แล้วว่าซั่นเนาะ
ได้เบ้พร้อมเนาะ
มีเว่มาเลี้ยงอีกว่าซั่น ก็เห็นแล้วก็ดีใจอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะที่เพิ่น ผู้จักสร้างผู้จักสานํพี่น้องเอ้ยเนาะเปลี่ยนแปลงอยู่นี่แหละเพื่อนเอ้ยนางเพิ่นก็มาเมื่อก่อนนั้นจักเพิ่นเฮ็ดไปชังพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดต่อเฮือนไผออกไป
<laughs> แตกดำตั้มอยู่มื้อน่ะเนาะโอ
เพราะว่าอันน่ะ
้ โดยนี่เป็น
มีทั้งเอื้อยแล้วมาอยู่นำดอกมันหม้องอยู่หม้องนอนบ่เพียงพอแล้วว่าต่อไปอีก
โดย โอ้พี่น้องเอ้ยโอ
โอ้มีโต๊ะมีตั่งนั่งบัดนี้
้ โต๊ะเนาะ
สะอาดสะอ้าน
<laughs> ไปลงไปทักทายสบายดีเพิ่นน้ำกันซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้า ว้าโตมากับบรรยากาศแบบค่ำๆหน่อยนึงพี่น้อง โอ้เดินเฮือนเดินซานสะอาดสะอ้างเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> โดยเป็นไงเด้อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ ผู้เอ้าคือมีโต๊ะบัดนี้
บ่าวยาวมาให้
อ๋อสบายดีก่อนไว้สบายดี
สบายดี
เอ้าไผสะน้องน้อยสองคนนี่ฮะ บ่
หลาน ในบ้านมาเล่นน้ำหมู่
ละเพิ่นมาดินน้ำบ่ นี่เด้เอาล่ะสบายดีน้องล่ะ <laughs> กินไปซังมุมเมานี่ฮะ
มาน้ำไผ่
สบายดียังไม่มาจะใช้มัน
โดย โอ
มาน้ำบ่เตียงบ่
้ โดยมาน้ำกันกับพ่อเตียงสองคนมื้อนี้
บ่เตียงไปใช้
อยู่รถผู้แหละเนาะ โอ้มีโต๊ะใหม่เนาะมื้อนี้เนาะ
หาเฮาแน่
มีโต๊ะใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ยาวเพิ่นบ่มาให้
โดยเบายาวเบาบุญแล้วก็เบาเสียง
ว้าโตพี่น้องเอาไอ้นี่ใหม่เนี่ยนิดนึง เว้าเสียงดังๆนี่เนาะ <laughs> บ่ บ่ยาวมาให้เพิ่นเอาหยังมาให้แน่ข้าวต้มขนมบ่
เอากระต้มขนม
ใช้ชาวเฒ่าพ่อไปใช้มื้อนี้
พ่ออยู่ในบ้าน
ในบ้านผู้
โดยเพิ่นแล่น หยังวะแล่นใบสำมะโนครัว
อ๋อเฮ็ดใบสำมะโนครัวใหม่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยก็สิมีสำมะโนครัวเป็นของตัวเองบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> คักแล้วบัดนี้มีบ่นั่งกินข้าวบ่นั่งตุกนั่งติ๊ก ฮะ
นั่งจับเจือ
<laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้
เฮาน่ะบ่คักโตมันบ่น้อย
หมูน้อยโตก็ใหญ่ไปไว้เลยให้มันทันโต <laughs> เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยคักๆมื้อนี้เนาะซื้อมาเป็นชุดรถนี่
ต้นสำเตียง
สำเตียงเนี่ยเนาะ
โดย
คนลิ้นก็ได้
ก็มีแต่ซุมเจ้าก็มีแต่ปัดกวาดเฮือนซานให้มันสะอาดสะอ้างเด้อ
โดย
ทางบ่เสียงเพิ่นคือว่าซื้ออัน คาดมาให้บ่
ใช่เลย
แม่นบ่
ใช่ละค่ะนะตุ๊ก
อยู่ยาเราอยู่ผู้
อันนี้เด้
นี่บ่เสียงเพิ่นก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะคุณ
ซื้อคาดมาให้อีกไผเป็นคนปัดแต่ละมื้อ บ่
เฮา
ส่วนหลายเจ้าบ่ พี่น้องเอ้ยมีหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้มื้อนี้
ยัง
ยังไม่หนึ่งครับ
โดยกำลังมาเข้าวาง3 โมงนี่
โดยเนี่ยเบ้มีหยังได้ใส่เป็นจังไดเลี้ยงง่ายมาจักคอกอยู่บ่
ฮู้จักคอกแล้วเดี๋ยวนี้มันก็บ่ดื้อแล้วมันก็ฮู้เลยเด้
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
หอด ซื้อมาใหม่ มันกะ พ่อเขาบอกไว้ห้ามไปใกล้มันจังหน่อยมันซน
อย่ามันชนเนาะโอ้ระวังเด้อ แบ้ก็บาดมันอยากให้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ชนแล้ววันนี้เนาะ
บ้านนี้มันบ่ซน
โอ้โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็อ้ายเอาข้าวต้มขนมมาให้เจ้าคือเก่าเด้อแล้วก็ซื้ออันกระถางน้ำนำมาให้
โดย
เห็นคือเห็นว่าบ่มีกระถางน้ำหยุ่มอาบพี่น้องเนาะซื้อกระถางมาให้อันนึง
บ่มี โดย
<laughs> มีไฟแต่ก็อนาคตก็มีแต่เอาใดแล้วเนาะมาใส่เนาะ
โดยอยากได้
ค่อยเป็นค่อยไปเด้อ
โดย
<laughs> บ่ล่ะ เนาะ โดย <laughs> ฝนตกว่าเมื่อคืนนี่
ตกกันน้อยเดียวแล้วก็เซา
ตกน้อยเดียวบ่
แม่นอยู่พุ่นเด้จ้ะ
ตกคือกันอยู่ตกอยู่บ้านว่าจันเนาะ
โดย
ตกแห้งอยู่เมื่อคืนนี่ หมอน้อยนี่กินนมบ่กินนมมันได้แต่ซอยนี่บ่
กินนมได้ก็ซอยอะไร
ผู้พี่น้อง <laughs> ยังมุมเมาอยู่เนาะ อยู่กัน4คนพอดีอันผัวเจ้าได้ใส่อยู่บ่
อยู่เทิง
อยู่เทิงเฮือนผู้เพิ่นเฮ็ดไปสั่งอยู่ปัดเฮือนซานอยู่บ่
โดย
ไปตั้งนั่งใหม่บ่
<laughs> เบิ่งมาประเดิมให้เพิ่นแน่ว่าเตียง
สบายดี
สบายดีสบายดี
<laughs> ผู้ว่ายาวเฮ็ด
คักอีหลีนี่
โต๊ะสุดบักใหญ่เลยนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกินน้ำได้ล่ะมื้อนี้
ยังบ่ได้นึ่งฮอดข้าว
น้ำบ่นึ่งข้าว
ยังไม่หนึ่งข่าวซ้ำ
โดย
อ๋อข้าวเที่ยงหั้นได้กินแล้ว
ข้าวเที่ยงนะ
อืม
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง
<laughs> โอ
โดย้
เฮ็ดไปซังใส่เฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อ
เฮ็ดนะเสียหมู่บ้านก็เสียหญ้าในนี่แหละ
เสียหญ้าบ้านนี่บ่
อืม
โอ
โดย
เสีย้หญ้าไปเด้อเดี๋ยวว่าชื่อในพักไม่ปลูก
เฮ็ด
โดยโดย
โดยก็มีแต่เฮ็ดทำความสะอาดให้มัน สะอาดสะอ้างเนาะมันจังมีพยาธิพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนี้มันฝนตกอยู่แล้ว แมงวันก็หลายเนาะถ้ามันบ่เก็บขี้เหงื่อเนาะ
แม่น แม่น ตกตกตก
มื้อนี้ก็ว่าจันก็เอาขนมมาให้อีกกินแล้วก็ทิ่มไปอีก <laughs> บ่เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อวันนี้เด้อ
กินแล้วก็ยาย
โดย เอาเดี๋ยวว่าจันไปเอาอันนั้นมาให้ก่อนเนาะไปเอาของมาให้ก่อนเด้อ
โดย
โดย เนาะพี่น้องโอ้เพิ่นก็พี่ กับเปียเปแปนเนาะอันเพิ่นเสียหญ้าเสียตองพี่น้อง <laughs> กะมีกระถางน้ำพี่น้องว่าจันเอามาพวกนี้ มีถังน้ำมาให้ เพราะว่าว่าจันเห็นมื้อนั้นว่าก็บ่เห็นถังน้ำนะก็เลย
เอามายกอันนี้
โดยเอาสบายดีผู้เป็นผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาไปไว้ก่อนก็ได้เนาะ
ต้มขนม นมเนย
โดย
นมก็แม่นบ่ว่าจัน
แม่นจ้ะมาม่าปลากระป๋องนั่นแหละ
อืม อะ
คือเก่าเนาะ <laughs> วางไว้อันบนเตียงเจ้าก่อนเด้อ
ปะไว้น้องให้ก่อน
โดย
ไปเป็นถ่ายรูปก่อน
โอเคเนาะ
เอาอีกละอ่ะถือเอาถือเอาไป
นี่นางตุ๊ก
ไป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 
<laughs> โดยรอสักครู่แล้วบ่เตียงเนาะโดยขอบใจบ่เตียงละลาย โอ้พี่น้องเอ้ยบ่อนเฮ็ดครัวเพิ่นนี่อยู่เตียงพุ่นนี่เนาะ บ่มีเฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยกันมันก็สิโหกเฮือแน่มัน
เครื่องไว้
ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดเฮือนซานกันเนาะ อึบ
เด้ตัวน้อยไม่เฒ่ามาก
โดยอันนี้ก็ตั้งไว้พี่ก่อนก็ได้เนาะพี่น้อง นี่ซื้อมาให้ทางใหญ่ๆเลยไว้ ยุ่มน้ำไว้อาบ <laughs> โอเค
เอาห้องน่ะบ่เต็มถังนี่
เนาะ บ่
น้ำน่ะ
เมื่อยก่อน
เออ
<laughs>
ยุ
โดยก็เฮ็ดฮู้ๆแหละเนาะเฮ็ดฮู้ๆเด้อ ทำความสะอาดไว้ เดี๋ยวเทื่อมีเพิ่นซอยซื้อใดให้เนาะ <laughs> เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวจันก็เอาข้าวเอาของข้าวต้มขนมนมเนย แล้วก็กระถางน้ำมาให้ทางสาวเตหรือว่าลูกๆของเอื้อยแตวอีกรอบหนึงมื้อนี้ก็เนาะ นี่ก็เป็นโต๊ะเป็นตั้งของทางบ่าวยาวเพิ่นมาสดมาช่วยพี่น้องเลยโอ้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทุกๆท่านเลยเนาะที่ สงสารช่วยเหลือเข้ามาพี่น้องเลย เมื่อนี้เนาะบ่าวจันก็มาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นก็ฝากการช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็มีกันหลายคนอยู่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวจันสิอ่าน รายชื่อเพิ่นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ มีหลายท่านอยู่เพิ่นเป็นครอบครัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะในนี้ก็สิมี มาอ้อยพร้อมครอบครัวและลูกสาวเพิ่นเนาะแล้วก็พี่แต๋วพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ มานก มาเปิ้ล มาออนเนาะพี่แอนแล้วก็พี่ทิพย์พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ เพิ่นก็อยู่ทางประเทศเจแปนทางประเทศญี่ปุ่นพุ่นเนาะเพิ่นไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็เพิ่นได้เบิ่งได้ชมได้เพิ่นคิดอีตนสงสารเนาะเพิ่นก็ได้ ให้การช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะให้บ่าวจันเอานำมาให้เจ้าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เงินก็ยังเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวบ่าวจันสิมอบไว้ให้ทางสาวแต่เพิ่น ไว้ ใช้จ่ายในครอบในครัวเนาะ
โดย
ซื้อแนวอยู่แนวกินให้น้องเด้อ
โดย
ซื้อแนวจำเป็นในเฮือนนี่แหละ
โดย
ก็บริหารเงินให้เป็นเด้อล่ะเด้อ
โดย
เวลาเพิ่นผู้ใหญ่มามอบว่าหยังให้ก็เฮาต้อง เอาแต่นักถึงที่ว่ามันขาดก่อนเนาะ แนวใดมันขาดในเฮือนในซ่านนี่เฮาต้องซื้อมา
โดย โดย
แนวใดบ่จำเป็นก็ปะไว้ก่อนเนาะเอาของจำเป็นก่อนเด้อ
โดย
โดยอ่ะสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวเงินที่เหลือเนาะเดี๋ยวว่าจันก็สิเอาไว้ให้เจ้า ไว้เก็บไว้ได้อล่ะเด้อ
โดย
อ่ะเอาไว้เด้อ
โดย
บอกพ่อเจ้านำเด้อ
โดย
บริหารนำกันเนาะกับลูกกับผัวนำซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อแนวกินเนาะ <laughs> โดยอ่ะเนาะมาฮอดนี้ก็ บ่าวจัน อยากให้ น้องตุ๊กน้องติ๊กน้องอันเตเนาะขอบบุญขอบคุณอวยชัยพรให้เพิ่นแน่เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เนาะ
โดย
ตอนนี้เพิ่นนั่งเบิ่งชุบเจ้าอยู่
เอาแม่
เดี๋ยว
ไอไล่นะลูกนี่
อุ้มน้องมาพี่
มันบ่อยู่
<laughs> บ่อยู่บ่โอเค เดี๋ยวน้องน้อยเพิ่นกับพี่น้องเลยเอาพากันนมมือขึ้นเด้อ โดย
ขอบบุญขอบคุณเด้อที่ส่งเงินมาให้ลูกให้หลานความเจ็บไว้ได้ความไข้ให้มีสาธุ
โดยสาธุเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
โดยโดย
โดย
ขอบคุณขอบคุณนะ
นั่งตุ๊ก <laughs> เว้าดีๆล่ะเว้าตั้งใจ
นั่งซื่อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อกับฝากเงินกับความเจ็บไข้ความไข่ของพี่สาธุ
เด้อ โด ย <laughs> เป็นคนผู้ผู้ดีได้เจ้าก็เด้อ นั่งติ๊ก
ขอบบุญขอบคุณเด้อความเจ็บหมายได้ความไข่มีสาธุ
โดยโอ้ยผมก็จนแดงพี่น้องไอ้เพิ่นกันเนาะ
เพื่อนต้อง
เป็นนั่นว่า <laughs> จะว่าเป็นนั่นพลังน้อยไปจักอันนี้ โดยเอาเนาะสำหรับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ว่าจันมามอบให้เจ้าเป็นที่เฮียมห้อยแล้วก็ว่าจันสิขอตัวลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มาก็สิค่ำๆแล้วก็ว่าจันก็สิพาเมื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำมาให้ลูกให้เมียกินคือกันเนาะ
โดยบ่แม่นนะ
<laughs> ก็ซื้อในอยู่ในกินเมื่อตอนลูกตอนเมียคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มา
อ่ะคุณยาวเนี่ยจะรีหนึ่งข่าวซะ
บ่แล้วเพิ่นยากลูกเนาะโดยเอาจังซั่นเดี๋ยวว่าจันลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
โดยเอา <laughs> เนาะหมอน้อยนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่กันครบเนาะแต่ละมื้อบ่ได้ไปทางใดเนาะ
บ่
เอาแต่ว่าไฟนี่คือเปิดตลอดบ่ล่ะ
สากโทรศัพท์กะเว้าต่อตรงเลย
อ๋อเป็นยังต่อตรงอยู่
โดย
บ่ได้ให้ช่างมาเปลี่ยนให้บ่ซะ
บ่มีเงิน
อันเอาเงินนี่ไปให้ช่างเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเงินนี่แหละ โดย
มาให้เพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
พอมาเลย
มันได้พอมาแล้ว
เพราะว่าเพิ่นต่อตรงเวลาเฮาเอาคันอ้าวขึ้นนี่ก็มันก็หุ่งไปเลยเนาะ
หุงไปเลยแม่นว่า
โอ้แม่น
ปิดไพ่กับสากโทรศัพท์บ่ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยแบบนั้นให้เพิ่นมาเปลี่ยนให้ใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
คือสิพออยู่ดอกเงินจำนวน500,000กีบพี่น้องเอ้ย เนาะแต่เงินก็ บริหารให้เป็นนั่นล่ะเด้อ
ถ้าให้เจ้าเอาเงินมาให้อีกก็
โตเนาะก็บ่จันก็เบิดแล้วบ่จันก็บ่มีเงินคือกันเนาะ <laughs> เอามีแต่สู้ๆเด้อล่ะเด้อเนาะพากันปัดกวาดเฮือนซานให้สะอาดสะอ้างมามื้อหน้าเดี๋ยวบ่จันสิให้สิเบิ่งอีกเนาะว่ามันสะอาดสะอ้างส่ำใดเด้อ
โดยโดย
โดย <laughs> ตั้งใจเด้อ
โดย
เอาลาก่อนเด้อสบายดีก่อนไว้สบายดี
สบายดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อาจารย์มามอบให้ทางครอบครัวของเอเตลเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะค่อยเป็นค่อยไปมีหลายช่องทางพี่น้องเอ้ย มาบอกมาสอนเนาะเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนไปขยันขันแข็งกันไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะเอ้า มาทางใดนี่ โอ้ไรแว่บ่ โอ้ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะแว่เพิ่น ห้าโต อ้าวสบายดีพอมาแต่เลี้ยงแบ่บ่ โอ้โดยพี่น้องแต่ว่ามันก็สิกินแนวผักแนวหญ้าเจ้าได้นี่เนาะ เพราะว่าหมากอัน หมากเพชรหมากนี่ก็เต็มอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องเลยแต่ว่ายังบ่ทันมีคอกว่าอ้าย โอ้ได้อันเฮ็ดนี่ได้กลางคืนมานี่แบ่เจ้านี่ ผูกไว้ผูกวัดกุโตบ่ โอ้ยังแต่ลูกมันแน่เนาะ พี่น้องก็ลำบากอยู่ได้แสนต้องระวังมันกินหมากพริกหมากพายเนาะ โอ้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะอ้ายเด้อ โดยค่อยเฮ็ดค่อยสร้างเนาะ เอาสมมุตินี้ก็ว่าจันมามอบข้าวมอบของให้ ทางลูกเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยก็มอบเงินไว้เพิ่นนำเบิ่งบริหารนำลูกเด้อ เงินคำกับพี่น้องเลยก็ใช้จ่ายให้สิ่งจำเป็นจนเนาะ อันแนวใดมันสำคัญก็ซื้อพี่แนวใดมันบ่สำคัญก็ บ่ต้องใช้มันเนาะโดยเอ้าจังใดก็สู้ๆเด้อเมื่อก่อนเด้อฝนตกเด้อเนาะ <laughs> สบายดีสบายดีสู้ๆสู้ๆโอ้พี่น้องเอ้ย มาแต่เลี้ยงแบ้ โดย แบ้หาโตเนาะโอ้มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มี เลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังเนาะบัดนี้เนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้สำหรับเงินทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ว่าจันก็ มามอบให้นี่เนาะเป็นเงินของ โดยก็เป็นเงินของม่าอ้อยพร้อมลูกสาวแล้วก็พี่แต๋ว หน้า นุก ม่าเปิ้ล ม่าออนเนาะพี่แอนพี่ทิพย์พี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่ทางประเทศเจแปน ทางญี่ปุ่นเนาะเพิ่นก็ได้เบิ่งได้ชมคลิปของพวก ทีมงานเฮานี่แหละเนาะช่องของบ่าวจันแล้วก็เพิ่นก็ให้การช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเอ้ยมีแต่คำขอบบุญขอบคุณและคำอวยชัยอวยพรให้เอื้อยๆแม่ๆเนาะป้าๆอยู่ทางต่างประเทศก็จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ เอื้อยป้าแม่ จงสุขสมบังดังใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างเนาะพี่น้องเนาะให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันกะสิขอลาพี่ลาน้องไปพร้อมกับสายฝนโปรยปลายลงมาพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแรงแล้วกะสิพากันเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มานำกันกับบ่าวเตียงเนาะใส่รถบ่าวเตียงมาพี่น้องมื้อนี้ก็โดย ไปใส่บ่าวเตียงเนาะกลับก่อนมื้อนี้
ไป พี่น้องเอ้ยคนก็ยิบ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 มาอีกเลย้เห็นแหละ
โอ มาทุกมื้ออีเด้ฝนเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะฝนตกดีขนาด
โดยแต่ว่าบ้านเฮายังบ่มีน้ำเนาะ
แม่น
สมมาบ้านโคกดีพี่น้อง <laughs> โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกสำไรกันบ่ทนเนาะ บ้านโคก
แม่นโอ้ แบะเขาดินน้ำเอ้ยนางบ่เมื่อกี้นี่
แม่นแม่นครับเยี่ยมยามตามข่าวเพิ่นแล้วก็ต่อขึ้นควงไปอีกแต่ว่าโจ๊ะนั่นแหละเราว่างบมันเบิด
โอ้ งบเบิด
บ่มีเงินซื้อสังกะสอบสังกะสี
โดยมาจันกะฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงทักทายเราซ้ำเนาะกับเผาเมื่อแหละค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs> อ่ะเนาะจังใดกะไว้พบไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวจันกับบ่าวเตียงกะสิขอลาพี่และน้องซ้ำนี้ก่อนเนาะไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า
ไป สบายด
สบายีดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุขคนเด้อไปแล้ว
พี่น้องเนาะ